กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FLY RIDER นะฮะอันนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ เคียงผาคาเฟ่จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นทริปเร่งด่วน เล็กๆนะฮะ ก็ มีทั้งหมด4คันนะฮะ มีนินจา650 1คันนะครับแล้วก็Z900 2คัน แล้วก็Z300 อีก1คันนะ อย่าไปกลัวนะครับ เย็นดีอยู่ใต้ฟ้าอย่าไปกลัวฝน ลุยได้ลุยไปเลยฮะ ไม่ได้แยกนี่เหรอ ไม่ได้ไปแยกนี่เหรอ
เข้าได้สองทางแล้วเนี่ย
มันเข้าได้นี่เข้าได้มันไปทะลุกัน นี่ก็วนไปนู่น อะไร เอาละ
ลงมาแล้วที่ถ่ายให้ตรงคือ ได้ตรงขวา แบบเข้าเป็นเข้าแต่หลายทางอ่ะ
ฮะ
แต่ว่าเข้าครับ
โชคดีนะครับทางนี้ไม่มีฝน
จริงๆนะออกมารู้สึกยังไง
เย็นดี โล่งดี เหมือนขับเวฟอ่ะ <laughs> ถอดหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ใส่มาเลย สภาพมาแบบ เปลือยเละ เละ
เครื่องไม่ร้อน
<laughs> เละมาก นี่ฝนไม่แรงนะ ถึงแล้วนะครับที่นี่ เคียงผาคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะครับผมมูลค่า500 ล้าน โอ้สวยมากเลย สวยสวยคือบ้านอยู่หลังเขาเลยอะแบบติดเขาเลยอะ สวยมาก ไม่น่าเชื่อว่าในป่าแบบนี้จะมีบ้านแบบนี้มาปลูกอยู่ในป่า อลังการงานสร้างมากนะฮะ โหตอนนี้น้ำเยอะมาก ฮู้ น้ำเยอะ เก็บค่าเข้าด้วยปะเนี่ย มีค่าเข้าด้วยเหรอ <laughs> มีค่าเข้าด้วย เงินสดใช้แทนเงินสดอ๋อ เอาไปก่อนพี่ โอ้ โหโอ้โหโอ้ จอดไหนวะเนี่ย คือแบบขับรถเข้ามาในบ้านเขาเลยอะ <laughs> โอ้โห เกิน สุดเกิน วันนี้เราจะไปที่จอดรถนะฮะ จอดข้างในเหรอ ฮะ น่าจะจอดข้างใน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้ว เชียงผาคาเฟ่แอนด์ รีสอร์ท บรรยากาศข้างใน ก็ข้างล่างก็จะมี ของขาย มีร้านค้าอะไรพวกนี้นะ ข้างบนก็จะเป็นบ้านต้นไม้ จะมี ร้านกาแฟอยู่ข้างบน เหมือนเราอยู่บนบ้านต้นไม้ เมื่อกี้ไปสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นึง เปียกไหมฮะ
จะเหลือแล้วครับ
<laughs> อันนี้ผู้นำทางเละ <laughs> บอกเลยว่าทริปนี้โคตรเละ รู้ว่ามันจะตกนะ
กบปรับทริป
แต่ก็มา เพียรบอกว่า รู้อยู่แล้วว่าเปียกอะ
รู้อยู่แล้วว่า
ยังไงกูก็จะไปนะ
แต่ตั้งใจมาเปียกอยู่แล้วเปียกไกลบ้าน
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นี่ข้างในคนเต็ม เพราะข้างนอกฝนตกคนก็เลย เข้ารอข้างใน ดูเมนูนะครับ เมนูก็จะประมาณนี้เมนูน้ำ ราคาก็ไม่แพงนะครับ พื้นๆ หลักสิบ ก็มะพร้าว นี่เป็นของหวาน ราคาก็ธรรมดานะครับ100 กว่าบาท บางอย่างก็ไม่ถึง บรรยากาศดี โอเคนะครับเดี๋ยวลงไปเดินตลาด ข้างนอกเอ้ยข้างล่าง มันมีของขาย คือก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย ที่ทางเข้านะเขาจะขายตั๋วให้เรา ค่าเข้าคนละ50 บาทเราจะได้คูปองมัน1 ใบ ไอ้คูปองนั้นมูลค่า50 บาทเราไปซื้ออะไรก็ได้ข้างในนะครับเหมือน เป็น บังคับให้ซื้อ
ข้าวไข่เจียวหมูสับ
แล้วแต่ว่าไม่ได้เก็บค่าเข้านะเราเอาคูปองนี้ไปซื้อของข้างใน ก็ได้เหมือนกัน
โอ้ถ้ารู้ว่ามีขาหมูด้วยโวยวายตายห่า
กินเยอะมาก นี่ชาเขียว ชาเขียวอยู่นี่ก็มี นี่นะครับได้มาแล้ว
เอาป้าไปไหนแล้วอ่ะ
แฮ มหมูหยอง อบด้วยแป้งโรตี โอเคนะครับก็กำลังจะเดินทาง กลับกันแล้วนะครับผมเพราะว่า เพื่อนเข้างานเย็นนะฮะ <coughs> ชิบหายแล้ว ฮะ
เปื่อยวิ่งอะไรวะพี่
<laughs> น้ำท่วมอ่ะ
ต้มหน่อยหนึ่งพี่
เออ พาลูกค้ามาให้ <laughs> อะไรนะ โอ้ได้ล้างล้อพอดีเลย โอเคนะครับก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปคือ เปียกนะ ก็ทั้งเละทั้งเปียกนะ เกือบจะถึงบ้านอยู่แล้วฝนดันตก ก็ จบทริปกันไปนะครับสำหรับทริป one day trip เป็นทริปชุลหุกนะฮะที่เพื่อนๆนัดกันแบบ ปุบปับก็ไปกันเลย นะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไว้ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ก็ เราติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ